ว่าไง
กินกล้วยไหม
กินดี
วิธีทำกล้วยฉาบ banana chip แบบง่ายๆ ก็คือเอากล้วยมาปอกเปลือกแล้วก็ทำเป็นแว่น หลังจากนั้นก็เอามาทอดในน้ำมันร้อนๆ พลิกไปพลิกมาพอเหลืองทองแบบนี้เราก็ตักขึ้นเลย
ว้าวว้าว
เพราะว่าถ้า ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้มันจะไหม้แบบเนี้ยเห็นปะมันจะกลายเป็นช็อกโกแลต เนี่ยตักขึ้น คราวนี้พี่ Aki หิวยัง
อยู่แล้ว
พี่ Aki ชอบกินแบบเคลือบน้ำตาลไหม
ชอบ
โอเค วิธีทำเคลือบน้ำตาลจำได้ไหมทำยังไง
ทำยังไงเอ่ย
เดี๋ยวทำให้ดูไม่ยาก เมื่อวานนี้ได้กล้วยมาเกือบหนึ่งหวี ก็ตั้งใจว่าจะทำให้ Aki กินอยู่แล้วนะคะ นี่เลย พอเราจะเคลือบเราก็เทอันนี้ใส่ น้ำตาลทรายแดงที่เราใช้ จริงๆมันไม่ต้องใส่น้ำมันนะ แต่ฉันไม่อยากเสียเวลาเทน้ำมันออก ก็เคี่ยวให้น้ำมันมันกลายเป็นคาราเมล มันจะละลายให้เราไหมล่ะ Aki จะละลายไหม
ไม่รู้
น้ำมันมันไม่ไม่มันไม่ มันไม่รวมตัวกับน้ำตาลนี่หว่า เห็นไหม สูตรใหม่ไม่เคยทำนะ ปกติใช้น้ำเปล่า ลองดู สูตรนี้ไม่เคยทำ ปกติเราจะใช้น้ำเปล่าใส่น้ำตาล ปรากฏน้ำตาลมันแยกตัวมาจากน้ำมันเหมือนวิทยาศาสตร์เลย น้ำตาลแยกตัวจากน้ำมันแล้วมาเกาะที่กล้วยอ่ะ พี่ Aki เห็นยัง
เอ๊ะ
Amazing ไหม
เท่
Amazing ป่ะ เออ Amazing ไหม
Amazing.
อืม มัมเลย เดี๋ยวมาหม่ำด้วยกันนะทุกคน เย้